สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Momentum Talk Episode สอง วันนี้ก็ ตื่นแต่เช้ามารีบทำเลยนะครับ เพราะว่า เจอฟีเจอร์ใหม่ที่ คิดว่ามันมันเป็นประโยชน์แน่ๆแหละสำหรับคนที่เทรด DR นะครับ ก็ก็ย้ำว่าใหม่มาก เพราะว่าเพิ่งเสร็จ พอเสร็จปุ๊บก็ รีบดูการใช้งานแล้วก็รีบเอามาทำเป็นตอนนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญ เครื่องมือนี้เครื่องมือนี้ใช้ฟรีนะครับ ผ่าน eFin Stock Pickup ถ้าท่านเปิดพอร์ตกับบริษัทใน อ่าบริษัทโบรกเกอร์ ของไทยเนี่ยที่ที่ถูกต้องตามกฎหมายไทยอ่ะ โบรกเกอร์ส่วนมากเขาจะเหมา eFin มาให้ท่านใช้อยู่แล้วนะครับ ก็ลองมาดูฟีเจอร์นี้ได้ ขออนุญาตแนะนำตัวไวๆนะครับ ผมสุภาพงศ์ก็เป็นเทรดเดอร์นักพัฒนาระบบเทรดเป็น นักเขียนนะครับ แล้วก็ เล่มนี้ได้ Hall of Fame สองพันยี่สิบสี่ นะครับ สองเล่มนี้เป็น bestseller ส่วนสิ่งที่ชอบทำอีกอันหนึ่งก็คือบรรยาย ให้กับหน่วยงานรัฐหน่วยงานเอกชน เกี่ยวกับด้าน Technical Analysis แล้วก็การพัฒนาระบบเทรดครับ คำเตือนไวๆนะครับ ก็คือว่าไม่ไม่ได้ชี้นำราคาใดๆทั้งสิ้นนะครับสำหรับวิดีโอนี้ แล้วก็ทุกท่าน ต้องเทรดตามที่ตัวเองถนัดครับ แล้วก็สุภาพงศ์ไม่รับเทรดไม่รับระดมทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับ อยู่ในตลาดหุ้นมาเกินสิบปีแล้ว แล้วก็ถ้าท่านจะฝากเงินจะอะไรจะเปิดพอร์ตอะไรก็เข้าที่ เอส อี ซี Check First ก่อนเป็นอันดับแรก ฟีเจอร์ ตอนนี้อยู่ตรงไหนนะครับของของตัว DR นะครับ อันนี้เรา เรียกว่า DR เนี่ย จาก Price Momentum Blueprint เนี่ยที่ราคามันขึ้นมันลงแล้วก็เปรียบเทียบกับ Oscillator เนี่ยวิดีโอเนี้ย ฟรี สิบเก้า ตอนนะครับ ย้อนกลับไปดูได้ก็สามารถเข้า เข้า Facebook Page เนี้ยแล้วก็ท่านก็ย้อนไปดูได้มันจะมีทั้ง สิบเก้า ตอน ถามว่าฟีเจอร์ DR เนี่ยมันใช้ในจังหวะไหน ผมว่าได้ได้ทุกตอนครับ เรียกว่าเป็นเป็นทุกตอนของทุกช่วงจังหวะเลย แนวคิด ไทย global trend rotation เป็นยังไงนะครับ ก็คือถ้าหุ้นไทยดีมากก็ก็เทรดหุ้นไทย เพราะว่าหุ้นไทยอ่ะส่วนมากจะจะขึ้นแรงอยู่แล้วถ้าเขาได้ขึ้น แต่ถ้าลงแรงก็แรงเหมือนกัน แล้วถ้าหุ้นไทยไม่ดีอ่ะก็อาจจะพักหุ้นไทยไปเทรดหุ้นนอก ผมย้ำนะครับว่าแบบถูกต้องตามกฎหมายไทย กรณีศึกษาล่าสุดก็คือตอนที่เอ่อ หุ้นไทยร่วงลงมากๆอ่ะ ช่วงเนี้ย มันจะมีหุ้นจีนที่ที่ขึ้นมาครับ แล้วเราก็เทรดผ่าน DR กันอะ ดังนั้น DR ก็ก็มาช่วยชีวิตได้ในหลายโอกาสนะครับ ในในขณะที่ตลาดหุ้นไทยไม่ดี และที่สำคัญคือมัน มันเพิ่งมีมาให้เทรดแบบสบายใจแบบถูกต้องตามกฎหมายแบบ อ่าเสียภาษีเหมือนหุ้นไทยอะไรได้ไม่นานไงครับ DR มันก็เลยเพิ่งมา แล้วก็ถ้าหุ้นไทยไม่ตายจริงก็เทรดหุ้นไทยผสมหุ้นนอกก็ได้แบบนี้ อันนี้ก็แล้วแต่กลยุทธ์นะครับ ซึ่งซึ่งไม่ใช่แบบสองสามปีนี้อะสมัยก่อนมันทำอย่างนี้ไม่ได้นะ ก็คือยังไงก็ต้องอยู่ในหุ้นไทย ก็คือได้แต่ long กับ short เท่านั้นนะมันไม่มีหุ้นนอกมาเป็นเรียกว่าตัวเลือกเสริมแล้วกันนะ ตัวเลือกเสริม สมัยนี้ได้ละ พวก DR อ่า DR อันนี้ขอไวๆนะครับ มีประเทศใดบ้าง โอ้โห ก็มาเรื่อยๆนะ แล้วก็อันเนี้ยเป็นข้อมูลยี่สิบห้ามีนาเนี่ย มีหมด เอ่อ จีน อเมริกา ญี่ญี่ปุ่น อินเดีย เวียดนาม ไต้หวัน ฮ่องกง สิงคโปร์ ยุโรปบางตัว เนี่ยก็มา ตอนนี้ก็ของไทย โอ้โห น่าจะปิ่มปิ่มเก้าสิบตัวแล้ว เดี๋ยวเขาก็จะขนเข้ามาให้เทรดเรื่อยๆนะครับ อ่านี่เป็นตัวอย่างนะ จีนอย่างเงี้ย ว่ามีบริษัทอะไรบ้าง ส่วนมากจะเป็นบริษัทใหญ่ๆมา อันนี้ญี่ปุ่น อันนี้ตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างอินเดียอย่างเงี้ยเป็นยังไงอ่าสิงคโปร์มาเป็นไง อ่าแล้วก็ตอนเนี้ยอเมริกาก็ เป็นพอร์ตเดียวกับ DR ที่เน้นเอเชียกับยุโรปแล้ว ถ้าใครติดตาม DR มาแรกๆอ่ะ มันจะมี ดี อาร์ เอ็กซ์ กับ DR ปกติ แล้วมันจะแยก และแล้วสองอันเนี่ยมันจะ มันจะต้องเปิดสองพอร์ตนะครับ มันต้องเปิดสองพอร์ต แต่ตอนเนี้ย ทุกอย่างรวมเป็นพอร์ตเดียวกันแล้ว มันก็จะ ช่วยให้เทรดเดอร์ไทยอ่ะแบบเทรดได้ได้ง่ายขึ้นอ่ะผ่านสตรีมมิ่งเลย อ่าสมัยก่อนยัง ตั้งแต่ DR เข้ามาเทรดนะ เอ่อเข้ามาให้เทรดอะแต่ว่า โปรแกรมเขาก็พัฒนาอยู่เพื่อจัดสรร DR ให้มันดีๆ ทีเดียวเลยไง ในโปรแกรม eFin ดังนั้น DR ก็ยังไม่มีจัดหมวดหมู่จริงจัง การสแกนเฉพาะ DR ที่กดคลิกเดียวแล้วบอกว่าฉันจะเอาเฉพาะ DR นะมันยังไม่มี แต่ตอนนี้ทำได้หมดแล้วไม่ไม่ต่างจากหุ้นสามัญเลย ก็คือ eFin Stock Pickup เนี่ยแหละครับ และที่สำคัญมันมันฟรีด้วยไง มันฟรีด้วย หรือว่าใครจะเป็น Trading View อะไรก็ตามถนัดนะครับ แต่ว่าอันนี้เราเน้นฟรีก่อน ฟีเจอร์อ่า มันจะเป็นสี่อันนะสำหรับ DR ตรงนี้ อันแรก DR อี ที เอฟ Index by eFin เนี่ย ก็คือเราเรากดทีเดียว นี่นะ มาที่ Template นะครับ แล้วก็พิมพ์ อ่า DR อี ที เอฟ Index แล้วกดคลิกไปทีหนึ่ง แล้วก็มากดตรงนี้ DR อี ที เอฟ Index ก็คือเขาจะรวม อี ที เอฟ ของของหุ้นน่ะจากทั่วโลกอ่ะมามาไว้ทีเดียวนะครับ เดี๋ยวรอโหลดกัน ซึ่งเอาไว้ดูอยู่สองประเด็นนะ ส่วนส่วนตัวผม ประเด็นแรกก็คือพวกเนี้ยเทรดได้เลย เนี่ย ก็เอามาดูกับเส้น เอส เอ็ม เอ อะไรไปอย่างนี้นะครับ อันนี้ เอส เอ็ม เอ สามสิบห้า นะ อย่างเงี้ย จะเทรดแบบเนี้ยก็เทรดได้เลย เทรดทั้งทั้งเป็นแบบนี้ได้เลย หรือ เอาไว้ดูว่า เออ บางตัวมันมันขึ้นอ่ะ แล้วเราก็ไปรอเทรดรายตัวก็มี เนี่ย อย่าง Japan เนี่ยมันรวมใช่ไหมครับ แล้วเราก็ดูเป็นเมฆฝนใช่ไหม อ่า ตอนนี้ฝนยังไม่ตก ดังนั้นรายตัว Japan ก็ยัง question mark ไว้ก่อนอะไรประมาณเนี้ย นี่นะครับ มีอะไรบ้างนะ ไล่มา อ่า เวียดนาม อินเดีย จีน ฮ่องกง ญี่ปุ่น อันนี้ NASDAQ เอส พี ห้าร้อย แล้วก็ World World ศูนย์สาม อ่ะ อันนี้เป็น เป็นหุ้น tech ใหญ่อเมริกาแล้วกัน เนี่ย tech ใหญ่อเมริกา เท่าที่ดูนะครับ แต่ว่า ผมขอดาวไว้ก่อนว่านโยบายมันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดไง แต่คอนเซปต์เขาอะมันจะเป็นหุ้น tech ใหญ่อเมริกาประมาณสิบตัวอะไรเงี้ย เนี่ย อันแรกนะครับ โอเค อันที่สอง DR Monitor อ่ามาดูกัน ก็ไปที่ template มุมบนซ้ายแล้วก็พิมพ์ DR แล้วก็ขึ้นว่า DR Monitor กดเข้าไป เห็นไหมครับ อ่า มี Top Gainer มีเต็มไปหมดเลยอ่ะ จะเอาอะไร Top Gainer จะเอาอะไร เนี่ย Active Value Active Volume มีหมด อย่างกับหุ้นสามัญ แล้วก็หยิบวางได้ด้วยตามปกติเนี่ย หยิบหยิบมาวาง เห็นไหมครับ แบบนี้ ก็น่าจะต่อยอดกันได้เนาะ น่าจะต่อยอดกันได้ อ่ะ อันที่สาม DR Scan นี่นะครับ สมัยก่อนไม่มีนะ สมัยก่อนไม่มีปุ่มสแกนว่าฉันอยากจะได้เฉพาะ DR ไม่ไม่มี แต่ตอนเนี้ยมีแล้ว ก็มาเหมือนเดิมนะ template แล้วก็อ่า DR พิมพ์ไปแล้วก็จะขึ้นมา DR Scan นี่ครับ ก็ไปตั้ง condition ได้ เนี่ย ไปตั้ง condition ได้ แล้วพอดีตรงนี้เขาเซตมานี่ไงว่า เฉพาะ DR เห็นไหมครับ เนี่ย เมื่อก่อนมีนะ ไอ้ข้างล่างนี่ถ้าใครติดตามจะเป็นตอนก่อนๆที่ผมทำเราต้องมาทำ watch list เองอะ่ะ เนี่ย อันนี้ไม่จำเป็นแล้วนะ อันนี้จริงๆ DR and อี ที เอฟ only อันนี้ก็จะลบทิ้งไปแล้ว เพราะว่าตอนนี้เขาพัฒนามาให้เราแล้วไงว่า เออ อยากอยากได้ DR อย่างเดียวเนี่ย แล้วก็ตัวสแกนนี่เราก็ไปตั้งอะไรได้นะครับ อันนี้เขา เอส เอ็ม เอ สอง มากกว่า เอส เอ็ม เอ สิบ แล้วก็มีเงินเข้ามาเท่าไหร่เท่าไหร่อย่างเงี้ย ก็กดสแกนไป ดังนั้นฝั่งเนี้ยมันก็จะเป็นเฉพาะ DR เนี่ย ฝั่งนี้จะเป็นเฉพาะ DR นะครับ เหมือนเหมือนหุ้นสามัญเลย ก็ทรงนั้น อันที่สี่นะ อันที่สี่ DR Summary อันเนี้ยชอบมาก หลายคนก็น่าจะชอบด้วยก็คือ เขาจัดหมวดหมู่นะครับ เห็นไหมว่าอ่าอันนี้ DR เน้น Commodity ส่วนมากมันจะมีแต่ทอง แล้วก็สิงคโปร์มีตัวไหนบ้าง ยูโร มีตัวไหนบ้าง เวียดนาม ฮ่องกง ญี่ปุ่น อเมริกา เนี่ย Summary DR Summary แบบจัดหมวดหมู่นะครับ อ่า นี่กด DR Summary ไป อันนี้ผมจะขยายมาให้ดูนะ ขยายความมือเนี่ย เห็นไหมครับ เนี่ยมีหมด Index Index มีอะไรบ้าง Index แบบนี้ ที่ไม่ไม่ไม่ใช่หุ้นรายตัว เนี่ยมีอะไรบ้าง Commodity ส่วนมากเป็นทองนะ อ่า สิงคโปร์ สิงคโปร์มีอะไรบ้าง ยูโร มีอะไร เวียดนาม ฮ่องกง Japan ยู เอส เอ นี่ครับ ก็เป็นผลดีกับเรามาก เพราะว่าเรา เราไม่ต้องมานั่งจัดหมวดหมู่เองแล้วเนาะ แล้วก็วันดีคืนดีอ่ะ DR มันเข้ามาเรื่อยๆ สามเดือนห้าตัว สามเดือนห้าตัวอย่างเงี้ยแล้วผมมองว่ามันจะเข้ามาอีกนะครับ เข้ามาอีกเรื่อยๆเลยอะ เพราะว่ามันก็เป็นเรื่องของตัวหุ้นไทยที่เรามองแล้วนะครับ ว่ามัน มันก็ยังไม่ใช่ขาขึ้นในระดับ week ระดับ day ก็ยังทำไม่ได้อะไรเงี้ย เขาก็ต้องหาสินค้าอื่นมาให้เราเทรด ซึ่ง ซึ่งบางทีมันลงอ่ะ มัน มันก็ไม่ได้ลงทั้งโลกหรอก ถ้าหา หาดีๆอ่ะ มันก็จะมีในนี้แหละครับ ที่มัน มันยังพอแก่งกว่าชาวบ้านเขา แล้วมันก็ขึ้นไม่ร่วงเหมือนหุ้นไทยอะไรประมาณนี้ แต่ถ้าหุ้นไทยกลับมาดีก็ ก็ค่อยกลับมาเทรดหุ้นไทยก็ได้ ดีนี่บางคน บางคนอาจจะมองว่า อ่ะ หกสิบมิลสวยก็ถือว่าดีละ อย่างเงี้ย เขาก็กลับมาหุ้นไทยก็มี แต่บางคนบอก เฮ้ย เดย์มันต้องสวยนะ อย่างเงี้ยค่อยกลับมาในหุ้นไทย ดัชนีเซ็ตอะ วีคต้องสวยนะ ค่อยกลับมา แต่ แต่ถ้ารอวีคสวยนี่ ในแง่มุมอิชิโมกุผมว่าอีกนานอะ แต่ตอนนี้บางคนก็แบบ เออ เฉพาะ หกสิบ นาทีสวยเหนืออิชิโมกุค่อยเทรดหุ้นไทยอะไรก็ว่ากันไป แบบนี้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ หกสิบ ก็พัง เดย์ก็พัง วีคก็พังอย่างเงี้ย มันเหมือนต้นไม้ที่ มันเหมือนเราไปปลูกต้นไม้ในทะเลทรายที่ฝนมันไม่ตกอ่ะ มัน มันปลูกยาก เขาก็เลยต้องมา DR กันแค่นั้นนะครับ แต่ไม่ได้แบบหนีหุ้นไทยถาวรตลอดไปไม่ใช่นะ เพราะว่าอะไรมันเป็นคอนเซปต์ที่เรียกว่า อ่า ไทย and global trend rotation เนาะ อืม อันไหนดีก็ไป follow อันนั้นนะครับ อ่า ต่อมาหัวข้อมันจะบอกว่า สี่บวกหนึ่ง ใช่ไหมครับ อันเนี้ยมัน มันเกี่ยวกับ DR ด้วย แล้วก็เอาไปใช้อย่างอื่นด้วย อันเนี้ยเราเรียกว่า exchange exchange ก็คือเขาจะมีอยู่สี่หน้าต่างมาให้ดูว่าค่าเงินบาท ยู เอส เป็นไง บาทยูโรเป็นไง บาทเยน เยน ยู เอส เป็นไง อันนี้ก็แบบคร่าวๆเอาไว้ดูว่า บางที DR มันต้องพิจารณาเรื่องค่าเงินบาทอะไรด้วยแบบเนี้ย ก็เอาไปดูได้ว่าเป็นข้อได้เปรียบเสียเปรียบในการเทรด DR ตัวนั้นๆ อ่า วิธีเข้าก็ Template แล้วก็ Exchange ครับ เดี๋ยวค่อยๆโหลดมานะ ก็ประมาณนี้ Exchange สรุปอีกทีนะครับ มีอยู่ สี่อันนะ มี อี ที เอฟ Index เนี่ยก็มีมา เอาไว้ดูอะไร เอาไว้ เอาไว้ดูว่าแต่ละประเทศมันเป็นยังไงใช่ไหมครับ แล้วก็จะซื้อ ซื้อดัชนีอย่างนี้เลยก็ได้นะ แบบนี้เลยก็ได้ อีกอันหนึ่งคือเอาไว้ดูเป็นเมฆฝนใช่ไหมครับ อ่า บางประเทศ คือถ้าจะไปซื้อหุ้นรายตัวประเทศไหนอ่ะ index ประเทศนั้นมันควรจะสวยก่อนไง อ่า อันนี้ประเด็นแรก ประเด็นที่สอง อ่า monitor DR monitor อันนี้ก็ยังกับหุ้นสามัญ เห็นหมด top gainer top loser อะไรพวกนี้ อันที่สามสแกนนะครับ ก็กดสแกนได้ แต่จริงๆ บางคนก็สร้าง trade setup แยกอีกหน้าหนึ่งเลย ก็คือทำเป็นสแกนแล้วก็ save เงื่อนไขของตัวเอง จริงจังเกี่ยวกับ DR ไปเลย อันที่สี่อันนี้ก็แยกมาให้ดูครับ สิงคโปร์ ยูโร เวียดนาม ฮ่องกง อะไรเป็นยังไง ก็ค่อนข้างสะดวกนะครับ อันเนี้ย อันเนี้ยชอบมาก อยากให้มีมานานแล้ว แล้วก็คือเขารอพร้อมแล้วก็ปล่อยมาทีเดียวเลยอ่ะ ก็จะได้จะได้ใช้ครอบคลุมหมด ยังยังกระเทรดหุ้นสามัญ แล้วก็อันต่อมาอันนี้ก็เป็น Exchange ก็ดูค่าเงินครับ ก็ตอนสั้นๆนี้นะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ยังไงฝากเรื่องตัวคลาสออนไลน์ Stream Trend and Sentiment Following อันนี้เราเรามีมานานแล้วครับ แล้วเราก็อัปเดตเรื่อยๆนะครับสำหรับตัวนี้ ก็เข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ เอ บี แอล trading research dot com นะครับ ก็จบหัวข้อของ Momentum Talk อี พี สอง นะครับ ก็คือ สี่บวกหนึ่ง ฟีเจอร์ใหม่มากที่ช่วยในการเทรด และที่สำคัญก็คือใช้ฟรีนะครับ ใช้ฟรี นี่นะครับ จากโปรแกรม eFin Stock Pickup เดี๋ยวเจอกัน episode หน้านะครับ จริงๆ รายการเราเรามีช่วงนี้ทำสอง สองรายการเนาะที่แยกกันมีมี Momentum Talk แล้วก็อีกอันหนึ่ง อีกอันหนึ่งหลายคนก็ชอบนะ อันนี้เป็นอ่าเรียกว่า Pro Trader Mindset เอ่อ and Tools นะครับ ก็คือไม่ไม่ได้มีแค่ mindset นะ ก็คือมีมีเครื่องมือด้วยว่า Pro Trader ระดับโลกคนนี้เขาใช้เครื่องมืออะไร แล้วเขามี mindset อะไรบ้างในสถานการณ์ต่างๆ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันตอนหน้านะครับ สวัสดีครับ